ทุกวันนี้ธุรกิจก็มีกำไรแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมครอบครัวที่ก็ SME ที่ใช้ได้เลยอ่ะมีฝันอะไรถึงอยากจะมาชวน shark ลงทุนนะ
เรามองอนาคตเราสามารถเติบโตได้อีกครับสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลยเพราะว่าเรายังไม่เอาสินค้าที่เราผลิตไปจำหน่ายให้กับบริษัทใหญ่ๆเลยครับเราแค่ขายแค่ร้านห่อปูจ้อทั่วไปเรายังมีมูลค่าการขายต่อปีห้าล้านถ้าเราผลิตมากขึ้นแล้วเรานำสินค้าไปขายให้กับบริษัทใหญ่ๆเลยยอดขายจากห้าล้านอาจจะเป็นสิบสามล้านครับถ้าโต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณภาพของคุณเทียบกับอีกสามเจ้านี่ดีกว่ายังไงครับ
หนึ่งเลยคือแผ่นเราขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ลูกค้าบอกว่าแผ่นเราเนี่ยเอาไปห่อแล้วมันทอดแล้วกรอบนานกว่าครับแล้วเราก็ผลิตจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใส่สารกันบูดครับ
ในสี่เจ้าเนี่ยคุณเป็นเบอร์เท่าไหร่อ่ะ
ผมเป็นเบอร์สี่ครับ
เป็นเบอร์สี่
ใช่
สุดท้าย
เล็กสุดครับ
ดีสุดแต่เป็นเบอร์สี่
ใช่ครับ
เบอร์สุดท้าย
ถูกปะ ก็เลยอยากโตขึ้นถูกไหม
แต่เขาเออเขาอยากโต
อยากโตครับเพราะว่าผมมองเห็นช่องทางที่จะไปต่อได้ครับ
โหลดแอปเลยหรือ add ไลน์ at fastwork เพื่อที่จะจ้างฟรีแลนซ์ที่คุณต้องการนะครับผม